ราชารถตู้ภาคใต้เสรีไทยรถสวย สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้องฝนก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนอพี่ๆกันค่ะ เป็น TOYOTA VENTURY ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ใครที่สนใจก็คือมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ มาที่ข้างหน้ากันเลยนะคะ นี่ข้างหน้านะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Toyota แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมตัดกับสีรถได้อย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไฟนะคะก็ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ เราทำความสะอาดแล้วก็นี่ใสกิ้งเลย ไม่มีคราบเหลืองใดๆเลยนะคะ สภาพพร้อมการใช้งานพร้อมวิ่งได้เลยนะคะ ลูกค้า มาต่อกันที่ข้างๆบ้างนะคะ นี่กระจกก็เป็นโครเมียมนะคะคันนี้ แล้วก็ล้อก็เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ยางก็เปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ นี่ที่จับประตูก็เป็นโครเมียมนะคะ ที่เติมน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มาเปิดข้างในให้ดูกัน นี่ ประตูก็จะเป็นประตูไฟฟ้าเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวน้องฝนขึ้นไปนั่งให้ดู ก่อนที่จะขึ้นไปนั่งนะคะ ดูตรงนี้กันนิดนึงเลย นี่ ตรงนี้ก็จะมีไฟนะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะกลางคืน ใครที่แบบว่าใช้รถนะคะ ก็สามารถนี่เปิดไฟตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องฝนจะขึ้นมานั่ง นี่ประตูเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เบาะก็กว้างนะคะ นั่งได้สะดวกสบาย แล้วก็มีพนักพิงให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ข้างในก็จะเป็นเบาะสามแถวนะคะ นี่สามแถวข้างหลังก็นั่งได้สี่คน แล้วก็สามแล้วก็มาโซฟาคู่หน้านั่งได้สองคนเลยนะคะ <coughs> นี่ข้างหน้านะคะ สังเกตเลยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะสามารถเลื่อนได้นะคะ นี่น้องฝนให้ดูเลื่อนได้แบบนี้เลยค่ะ ใครอยากได้ขยับมาข้างหน้าหรือว่าถอยหลังมีเครื่องเล่นแบบลูกเล่นให้เยอะมากเลยสำหรับ Venturi คันนี้นะคะ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ หรือนี่นะคะ คอนโทรลข้างหน้าฝั่งคนขับตรงนี้ก็มีที่ตั้งของที่ตั้งแก้วน้ำอุปกรณ์มีหลายช่องใส่เอกสารก็มีนะคะ นี่อุปกรณ์ให้เยอะมากพร้อมการใช้งานมีกระเป๋าจิงโจ้ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ส่วนแอร์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยค่ะ มีที่จับประตูให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ โอเค ส่วนใครที่อยากได้รถคันนี้นะคะ ตอบโจทย์คนที่ทำทัวร์ทำธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ น้องฝนแนะนำเลยนั่งได้สะดวกสบาย หรือใครที่อยากได้เป็นรถครอบครัวก็สามารถใช้งานได้นะคะนำนำไปใช้ได้นะคะโอเค นี่นะคะ ประตูก็เป็นประตูไฟฟ้าค่ะ มา นี่แบบนี้เลย มาดูข้างหลังกันบ้างนะคะ นี่ข้างหลังนะคะนี่เป็น Toyota สัญลักษณ์คันนี้ก็เป็น Ventury นะคะเป็นตัว G นะคะนี่ตัว G เปิดข้างหลังให้ดูนะคะแบบนี้เลย นี่ข้างหลังก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้นะคะ ข้างล่างนี่ ใส่กระเป๋าเดินทางได้นะคะ ใครที่อยากได้แล้วก็มีแผ่นกันลองมาให้แบบนี้ด้วยค่ะ ทุกอย่างพร้อมการใช้งานเลยนะคะ น็อตทุกตัวยังอยู่ครบนะคะแล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์ตนี่ไม่มีการแกะเลยนะคะ นี่น็อตทุกตัวอยู่ครบ รถของน้องฝนนะคะรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะแล้วก็ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเป็นไงกันบ้างคะที่น้องฝนพาชม TOYOTA VENTURY ปี สองพันสิบเจ็ด ข้างต้นนะคะหากลูกค้าคนไหนสนใจสามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะหรือติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 หรือติดต่อน้องฝน ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะโทรมาปรึกษาได้เลยค่ะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ